สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ในบทความฉบับนี้ ผมจะพาคุณไปรู้จักกับผลไม้ลับ ห้า ชนิด ที่สามารถต้านโรคผู้สูงอายุและมนุษย์เราได้ ผมจะอธิบายคุณประโยชน์เชิงโภชนาการ วิธีเลือก วิธีเก็บรักษา และแนวทางการกินประจำวันที่ปลอดภัยและได้ผลจริง เพื่อให้คุณสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่าย ๆ และต่อเนื่องครับ แต่ก่อนจะไปรับชมและรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube ของผม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมเตรียมไว้ให้ ช่วยเราได้มากครับ ขอบคุณล่วงหน้า
ข้อที่ หนึ่ง ทับทิม ผลไม้เปรี้ยวหวานที่ซ่อนพลังต้านโรคไว้แน่น ๆ ทับทิมเป็นผลไม้ที่มักถูกยกให้เป็น superfruit ในวงการโภชนาการ ไม่ใช่เพราะรูปลักษณ์ที่สวยงามเพียงอย่างเดียว แต่เพราะเมล็ดสีแดงสดของมัน arils อัดแน่นด้วยสารอาหารที่มีศักยภาพในการช่วยลดการอักเสบและปกป้องเซลล์จากความเสียหาย โดยส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้ทับทิมโดดเด่น คือ กลุ่มโพลีฟีนอลเฉพาะอย่าง พูนิคาลาจินส์และแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระความเข้มข้นสูง นอกจากนี้เมล็ดยังให้วิตามินซี วิตามินเค โฟเลต โพแทสเซียม และไฟเบอร์เชิงอาหารที่ช่วยเรื่องการขับถ่าย และการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เมื่อนำทั้งหมดนี้มารวมกัน ทับทิมจึงไม่ใช่แค่ผลไม้ที่ให้รสชาติ แต่เป็นแหล่งของสารชีวภาพที่แพทย์นักโภชนาการมักแนะนำให้เพิ่มเข้ามาในอาหารประจำวัน เพื่อเสริมการป้องกันโรคเรื้อรังบางชนิด จากงานวิจัยหลายชิ้นพบว่า องค์ประกอบในทับทิมสามารถช่วยลดความเสี่ยงเกี่ยวกับสุขภาพหัวใจได้ในหลายทาง เช่น ลดการอักเสบของหลอดเลือด ลดการออกซิเดชันของ แอล ดี แอล หรือไขมันไม่ดี ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการเกิดหลอดเลือดแข็งและโรคหัวใจ การดื่มน้ำทับทิมหรือบริโภคเมล็ดทับทิมเป็นประจำในปริมาณเหมาะสม ยังเชื่อมโยงกับการควบคุมความดันโลหิตให้ดีขึ้นเล็กน้อยในบางกลุ่มตัวอย่าง นอกจากด้านหัวใจแล้ว สารต้านอนุมูลอิสระในทับทิม ยังมีการศึกษาในระดับห้องปฏิบัติการ และการทดลองทางคลินิกเบื้องต้น ที่ชี้ว่าอาจช่วยลดการอักเสบทั่วไป และมีศักยภาพในการช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งบางชนิด แต่สิ่งสำคัญคือต้องระบุชัดเจนว่าไม่ใช่การรักษา และผลลัพธ์ในมนุษย์ยังต้องการการวิจัยเพิ่มเติม นักโภชนาการจึงมักพูดถึงทับทิมในแง่ของการเป็นอาหารเชิงป้องกันมากกว่าเป็นยารักษาโรค การนำทับทิมมาใช้ในชีวิตประจำวันทำได้ง่ายและหลากหลาย เช่นกินเมล็ดสดๆเป็นของว่าง เพิ่มในสลัดข้าว ชีส หรือโยเกิร์ต โรยทับทิมบนโจ๊กหรือข้าวโอ๊ตในตอนเช้า หรือนำเมล็ดไปผสมในสมูทตี้ เพื่อเพิ่มรสเปรี้ยวอมหวานและ texture ที่กรุบกรอบ คนที่ไม่ชอบเคี้ยวเมล็ดอาจเลือกดื่มน้ำทับทิมคั้นสด แต่ควรระวังเพราะเมื่อนำมาคั้นเป็นน้ำจะสูญเสียไฟเบอร์ และทำให้ปริมาณน้ำตาลต่อหน่วยบริโภคสูงขึ้น จึงแนะนำให้บริโภคทั้งผลหรือทั้งเมล็ดเมื่อเป็นไปได้ สำหรับการเลือกซื้อให้สังเกตผลที่มีน้ำหนักเมื่อยกขึ้น ผลที่หนักมักจะมีน้ำและเมล็ดแน่น เปลือกเงาและไม่มีรอยแตกหรือรอยช้ำ ส่วนการเก็บรักษา ผลทั้งผลสามารถเก็บที่อุณหภูมิห้องได้หลายวัน และเก็บในตู้เย็นช่วยยืดอายุให้หลายสัปดาห์ ขณะที่เมล็ดแกะแล้ว ควรเก็บในภาชนะปิดในตู้เย็น และใช้ให้หมดภายในไม่กี่วัน เพื่อรักษาความสดและรสชาติ ข้อควรระวังเล็กน้อย ผู้ป่วยเบาหวานควรคำนึงถึงปริมาณน้ำตาลที่มาจากผลไม้ และปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการ เพื่อปรับปริมาณให้เหมาะสม หากคุณกำลังใช้ยารักษาโรคประจำตัว เช่น ยาลดความดัน ยาต้านการแข็งตัวของเลือด หรือตัวยาที่อาจมีปฏิสัมพันธ์กับอาหารบางชนิด ควรแจ้งแพทย์ก่อนเพิ่มปริมาณทับทิมแบบเข้มข้นเป็นประจำ อีกทั้งคนที่แพ้ผลไม้บางชนิดควรระวังอาการแพ้ แม้เคสจะไม่บ่อยนัก โดยรวมแล้วการบริโภคทับทิมในปริมาณปกติ เช่น ประมาณครึ่งผลถึงหนึ่งถ้วยเมล็ดต่อวัน ขึ้นอยู่กับขนาดผลและความต้องการพลังงานส่วนบุคคล เป็นทางเลือกที่ดีและปลอดภัยสำหรับคนส่วนใหญ่ และเป็นวิธีที่อร่อยในการเสริมสารต้านอนุมูลอิสระให้ร่างกายทุกวัน
ข้อที่ สอง อะโวคาโด ไขมันดีที่ซ่อนพลังต้านโรคไว้ในเนื้อครีมครีม อะโวคาโดคือผลไม้ที่หลายคนรู้จักในฐานะ ไขมันดีที่กินได้ เพราะเนื้อของมันอุดมด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว โดยเฉพาะกรดโอเลอิก ซึ่งเป็นชนิดเดียวกับที่พบในน้ำมันมะกอก และเชื่อมโยงกับการลดความเสี่ยงโรคหัวใจ เมื่อบริโภคแทนไขมันอิ่มตัว การกินอะโวคาโดอย่างสม่ำเสมอ สามารถช่วยปรับโปรไฟล์ไขมันในเลือดให้ดีขึ้นได้ในหลายแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดระดับ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี การช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล คอเลสเตอรอลชนิดดีเล็กน้อย และช่วยควบคุมระดับไตรกลีเซอไรด์ในบางคน นอกเหนือจากไขมันดีแล้วอะโวคาโดยังมีไฟเบอร์สูง วิตามิน อี โฟเลต โพแทสเซียม และสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น ลูทีน และซีแซนทีน ซึ่งมีประโยชน์ต่อสายตาและระบบประสาท ทำให้อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่ไม่ได้ให้แค่น้ำมันพลังงานเท่านั้น แต่ยังให้สารชีวภาพที่ส่งผลเชิงบวกต่อการอักเสบ และการทำงานของอวัยวะต่างๆ เมื่อรวมคุณสมบัติทั้งหลายแล้วอะโวคาโดจึงเป็นตัวช่วยสำคัญสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพหัวใจ และสมองไปพร้อมๆกัน ไขมันไม่อิ่มตัวและไฟเบอร์ทำให้รู้สึกอิ่มนาน จึงช่วยควบคุมความอยากอาหาร และอาจช่วยในการควบคุมน้ำหนัก เมื่อใช้แทนของมันๆหรือขนมที่ให้พลังงานว่างเปล่า อีกทั้งการบริโภคอะโวคาโด พร้อมผักผลไม้ที่มีเบต้าแคโรทีน และไลโคปีน จะช่วยเพิ่มการดูดซึมสารอาหารละลายในไขมัน วิตามิน A D E K และสารกลุ่มแคโรทีนอยด์ ตัวอย่างเช่น ใส่อะโวคาโดในสลัด หรือบดผสมลงในสมูทตี้กับผักใบเขียว จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารต้านอนุมูลอิสระจากผักได้มากกว่ากินผักเพียงลำพัง การใช้ประโยชน์จากอะโวคาโดในชีวิตประจำวันมีความยืดหยุ่นสูง คุณสามารถกินเป็นชิ้นกับสลัด ขูดเป็นทาขนมปังแทนเนย หรือมายองเนส ผสมในสมูทตี้แทนโยเกิร์ตบางชนิด ทำเป็นซัลซ่า หรือกัวกาโมเล่ ใส่พริกมะนาวและหอมแดง หรือแม้แต่ใช้บดเป็นครีมใส่ในซุปเย็น และขนมอบบางสูตร วิธีการบริโภคที่แนะนำโดยทั่วไป คือประมาณครึ่งผลถึง หนึ่ง ผลขนาดกลางต่อวันสำหรับผู้ใหญ่ ซึ่งให้พลังงานและสารอาหารที่เป็นประโยชน์ โดยไม่เกินพลังงานที่ร่างกายต้องการ แต่สิ่งสำคัญคือต้องคำนึงถึงพลังงานรวมของมื้ออาหาร ถ้าคุณกำลังควบคุมน้ำหนัก ให้ปรับแคลอรี่จากแหล่งอื่น ๆ ให้สมดุลเมื่อเพิ่มอะโวคาโดเข้าไป การเลือกซื้อและการเก็บรักษาไม่ยุ่งยาก เลือกผลที่มีผิวแน่น แต่กดแล้วให้ความยืดหยุ่นเล็กน้อยสำหรับการสุก ผลอะโวคาโดพันธุ์ฮัสจะมีผิวสีเข้มเมื่อสุก ส่วนพันธุ์อื่นอาจไม่เข้มเท่า การเก็บรักษาให้ได้ผลดีที่สุด คือเก็บผลดิบไว้ที่อุณหภูมิห้องจนสุก หากต้องการเร่งการสุก ให้นำไปใส่ถุงกระดาษพร้อมกล้วยหรือแอปเปิลเพื่อเร่งการปล่อยเอทิลีน เมื่อสุกแล้วสามารถเก็บในตู้เย็นเพื่อลดอัตราการเน่าได้หลายวัน หากต้องเก็บเนื้อที่แกะแล้วให้เหลือเมล็ดไว้ในเนื้อ หรือมาราดด้วยน้ำมะนาวเล็กน้อย แล้วเก็บในภาชนะปิด เพื่อยืดอายุและลดการเปลี่ยนสี ถ้าต้องการเก็บระยะยาว สามารถบดผสมมะนาว แล้วแช่แข็งเป็นส่วนๆ เพื่อใช้ในสมูทตี้ได้สะดวก ข้อควรระวังและข้อจำกัด อะโวคาโดมีปริมาณแคลอรี่ค่อนข้างสูงจากไขมันดี ดังนั้น คนที่ควบคุมพลังงาน หรือพยายามลดน้ำหนัก ควรนับส่วนนี้ในแผนอาหาร หากบริโภคในปริมาณมากเกินไปโดยไม่ปรับอาหารส่วนอื่นอาจทำให้น้ำหนักเพิ่มได้ นอกจากนี้ ผู้ที่มีประวัติภูมิแพ้ยางพาราหรือเลเท็กซ์อาจเกิดอาการแพ้ผลไม้นี้ได้ เนื่องจากการข้ามปฏิกิริยา latex fruit syndrome ถ้ามีอาการคัน บวม หรือหายใจลำบากหลังรับประทาน ควรหยุดและปรึกษาแพทย์ทันที คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับอักเสบเฉียบพลัน ที่ต้องจำกัดไขมันในอาหาร ก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเพิ่มอะโวคาโด เป็นประจำแม้โดยรวมมันเป็นไขมันที่ดี นอกจากนี้ผู้ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด อาจต้องระมัดระวังและปรึกษาแพทย์เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ ในปริมาณการบริโภคอาหารที่มีวิตามินเคสูง ถึงแม้อะโวคาโดจะไม่ใช่แหล่งวิตามินเคที่สูงที่สุด แต่การสื่อสารกับแพทย์เป็นสิ่งที่ดีเสมอ โดยสรุปอะโวคาโดเป็นผลไม้ลับข้อที่ สอง ที่น่าจะมีอยู่ในเมนูประจำวันของใครหลายคน เพราะนอกจากรสชาติครีมมี่ที่นำไปใช้ในอาหารได้หลากหลายแล้ว มันยังให้ไขมันเชิงคุณภาพสูง ไฟเบอร์ วิตามิน และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยสนับสนุนหัวใจ สมอง และการดูดซึมสารอาหารจากมื้ออาหาร หากคุณต้องการ
ข้อที่ สาม บลูเบอร์รี่ ผลไม้ขนาดเล็ก สีม่วงเข้มที่อัดแน่นด้วยสารแอนโทไซยานิน และสารต้านอนุมูลอิสระ บลูเบอร์รี่เป็นหนึ่งในผลไม้ที่นักโภชนาการและแพทย์หลายคนชอบแนะนำเมื่อพูดถึงการป้องกันโรคระยะยาว ไม่ใช่เพียงเพราะรสชาติหวานอมเปรี้ยวที่กินง่าย แต่เพราะเนื้อผลเล็กๆ นี้อุดมไปด้วยกลุ่มฟลาโวนอยด์โดยเฉพาะแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารพืชที่ให้สีม่วงเข้ม และมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบบริเวณเซลล์ นอกเหนือจากสารกลุ่มนี้แล้ว บลูเบอร์รี่ยังให้วิตามินซี วิตามินเค แมงกานีส และไฟเบอร์เชิงอาหารในปริมาณที่น่าสนใจ ทำให้เมื่อบริโภคเป็นประจำ สามารถช่วยสนับสนุนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยลดความเครียดจากออกซิเดชัน และเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่ส่งเสริมสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดได้อย่างมีเหตุผล งานวิจัยเชิงสังเกตและการทดลองขนาดเล็กหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่า การบริโภคบลูเบอร์รี่เป็นประจำในปริมาณที่เหมาะสม อาจสัมพันธ์กับการปรับปรุงตัวชี้วัดด้านสุขภาพหลายด้าน เช่น การลดสัญญาณการอักเสบในร่างกายเล็กน้อย การปรับปรุงการทำงานของหลอดเลือด หรือ endothelial function และการช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและความไวของอินซูลินในบางกลุ่มตัวอย่าง นอกเหนือจากนั้นแล้วบลูเบอร์รี่ยังพบว่าการกินบลูเบอร์รี่เป็นประจำ อาจช่วยชะลอภาวะเสื่อมด้านความจำ หรือช่วยปรับปรุงความสามารถทางความจำ และการทำงานเชิงปัญญาในผู้สูงอายุอย่างมีนัยสำคัญเล็กน้อยเมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุม อย่างไรก็ตามผลลัพธ์เหล่านี้มักเป็นแนวโน้มที่ดีมากกว่าการยืนยันแน่ชัดว่าบลูเบอร์รี่จะป้องกันโรคใดโรคหนึ่งได้โดยตรง จึงควรมองเป็นองค์ประกอบของอาหารเชิงป้องกัน ร่วมกับนิสัยการกินที่สมดุลและการออกกำลังกาย การนำบลูเบอร์รี่มาใช้ในชีวิตประจำวันทำได้ง่ายและหลากหลาย หากต้องการให้ได้ประโยชน์สูงสุด แนะนำให้บริโภคผลสดทั้งเมล็ดมากกว่าการดื่มในรูปแบบน้ำผลไม้ เพราะการบริโภคทั้งผลช่วยรักษาไฟเบอร์ และลดการดูดซึมน้ำตาลเร็วๆ ปริมาณที่ใช้ในงานวิจัยหลายชิ้น มักอยู่ราวครึ่งถ้วยถึงหนึ่งถ้วยต่อวัน ซึ่งเป็นปริมาณที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ประจำวันได้ง่าย คุณสามารถเทบลูเบอร์รี่ลงในโยเกิร์ตใส่กราโนล่าเป็นมื้อเช้า ใส่ในโจ๊กหรือข้าวโอ๊ต ผสมในสมูทตี้ร่วมกับผักใบเขียว โรยบนสลัด หรือแม้แต่กินเป็นของว่างสดๆ ระหว่างวัน สำหรับคนที่หาบลูเบอร์รี่สดได้ยากในบางฤดู ให้เลือกใช้บลูเบอร์รี่แช่แข็ง ซึ่งยังคงสารอนุมูลอิสระและสารอาหารไว้ได้ดี และสะดวกต่อการเก็บรักษาและปรุงอาหาร การเลือกซื้อและการเก็บรักษาทำได้ง่าย เลือกผลที่มีเม็ดแน่นไม่ยุบ มีสีเข้มสม่ำเสมอ และไม่มีร่องรอยของเชื้อราหรือความชื้นมากเกินไป หากซื้อมาแล้วควรเก็บในตู้เย็นในบรรจุภัณฑ์ที่ระบายอากาศเล็กน้อย หรือเก็บในบรรจุภัณฑ์เดิม แล้วล้างก่อนรับประทานเพื่อลดการตกค้างจากสิ่งสกปรก หากต้องการเก็บระยะยาวบลูเบอร์รี่แช่แข็งเป็นตัวเลือกดีๆ เพราะสามารถคงคุณค่าทางโภชนาการได้หลายเมือน และนำมาปั่นใส่สมูทตี้ได้ทันทีโดยไม่ต้องละลายน้ำตากก่อน ข้อควรระวังที่ควรรู้คือแม้บลูเบอร์รี่จะมีน้ำตาลตามธรรมชาติ แต่โดยทั่วไปมีดัชนีน้ำตาลต่ำถึงปานกลาง และมีไฟเบอร์ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเร็วๆ ทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะกับคนที่กำลังควบคุมน้ำตาลเมื่อรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม หากคุณเป็นผู้ป่วยเบาหวานหรือมีข้อจำกัดด้านอาหาร ควรแจ้งแพทย์หรือนักโภชนาการเพื่อตั้งปริมาณให้เหมาะสม นอกจากนี้ผู้ที่รับประทานยาที่ต้องคงระดับวิตามินเคให้สม่ำเสมอ เช่น ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ควรคุยกับแพทย์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ ในการบริโภคผักและผลไม้ แม้บลูเบอร์รี่จะไม่ใช่แหล่งวิตามินเคสูงสุด แต่การรักษาความสม่ำเสมอของอาหารเป็นเรื่องสำคัญเสมอ รวมถึงคนที่มีอาการแพ้ผลไม้หรือละลายยางพารา รวมถึงคนที่มีอาการแพ้ผลไม้หรือละลายยางพารา ซึ่งพบได้น้อยมากควรระวัง ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีเริ่มต้นนิสัยดีๆ ลองตั้งเป้าหมายง่ายๆ เช่น วันละกำมือหนึ่งครั้งในมื้อเช้า หรือเติมบลูเบอร์รี่แช่แข็ง ห้าสิบ กรัม ในสมูทตี้ก่อนออกจากบ้าน วิธีเล็กๆ พวกนี้ ถ้าทำต่อเนื่องจะช่วยเพิ่มปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระในอาหารประจำวัน และเป็นก้าวแรกของการปรับพฤติกรรมการกินให้สุขภาพดีขึ้น โดยสรุป บลูเบอร์รี่เป็นผลไม้ขนาดเล็กที่ให้คุณค่าทางโภชนาการมาก ช่วยสนับสนุนทั้งด้านหัวใจ สมอง และการควบคุมการอักเสบเมื่อบริโภคเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่สมดุล
ข้อที่ สี่ เกรปฟรุต เกรปฟรุตเป็นผลไม้ตระกูลส้มที่โดดเด่นด้วยรสเปรี้ยวสดและเปลือกบางๆ ซึ่งภายในอุดมไปด้วยวิตามินซี ไฟโตเคมีคอลกลุ่มฟลาโวนอยด์อย่างนารินจิน และเฮสเพอริดิน รวมทั้งใยอาหารชนิดละลายน้ำอย่างเพคติน ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้ทำงานร่วมกันทั้งในด้านการต้านอนุมูลอิสระ การลดการอักเสบระดับต่ำเรื้อรัง และการสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ทำให้เกรปฟรุตเป็นตัวเลือกที่ดีเมื่อคุณต้องการเพิ่มปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระ และวิตามินซีในมื้ออาหารประจำวันอย่างง่ายๆ โดยไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมใดๆ การวิจัยเชิงทบทวนและงานทดลองหลายชิ้น ชี้ว่าองค์ประกอบจากมะนาวตระกูลส้มเช่นเกรปฟรุตมีบทบาทด้านการส่งเสริมสุขภาพหัวใจ และการควบคุมเมตาบอลิซึม สารฟลาโวนอยด์ในเกรปฟรุตสามารถช่วยลดการอักเสบ ปรับปรุงการทำงานของผนังหลอดเลือด และมีผลเชิงบวกต่อการเผาผลาญไขมัน และความไวของอินซูลินในบางการทดลอง งานสรุปจากแหล่งวิชาการยังชี้ให้เห็นว่า การบริโภคผลไม้ตระกูลส้มเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่สมดุล สามารถเป็นส่วนช่วยลดปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจได้ เมื่อรวมกับพฤติกรรมการกินและออกกำลังกายที่ดี หนึ่งในข้อได้เปรียบของเกรปฟรุตคือเพคติน ซึ่งเป็นไฟเบอร์ละลายน้ำที่มีงานวิจัยสนับสนุนว่าช่วยลดระดับ แอล ดี แอล หรือคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี เมื่อบริโภคเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่มีไฟเบอร์เพียงพอ พูดง่ายๆ คือ การกินเกรปฟรุตเป็นประจำสามารถช่วยเติมไฟเบอร์ชนิดที่มีประโยชน์ต่อการจัดการคอเลสเตอรอลในเลือดได้ และนั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่นักโภชนาการ มักแนะนำให้เพิ่มผลไม้ตระกูลส้มเข้าไปในเมนูประจำวัน ของคนที่ต้องการดูแลสุขภาพหัวใจ
อย่างไรก็ตามข้อควรระวังที่สำคัญซึ่งทำให้เกรปฟรุตโดดเด่นแตกต่างจากผลไม้อื่นๆ ก็คือมีสารกลุ่มฟูราโนคูมาริน ที่สามารถยับยั้งเอนไซม์ในลำไส้ชื่อ ซี วาย พี สาม เอ สี่ ซึ่งเป็นเอนไซม์สำคัญที่ช่วยเมตาบอลิซึมยาหลายชนิด เมื่อเอนไซม์นี้ถูกยับยั้ง ยาบางชนิดจะถูกดูดซึมมากขึ้นในกระแสเลือด จนเพิ่มความเสี่ยงผลข้างเคียงหรือความเป็นพิษ ตัวอย่างชัดเจนคือสแตตินบางตัว เช่น ซิมวาสแตติน เลวาสแตติน และยาอื่นๆ หลายกลุ่มตามที่หน่วยงานสาธารณสุขเตือน ดังนั้นถ้าคุณกินยาประจำ ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนเพิ่มเกรปฟรุตหรือน้ำเกรปฟรุตเข้าไปในมื้อประจำวัน เพราะผลกระทบอาจยาวนานกว่าวันเดียว และแม้การดื่มน้ำเกรปฟรุตเพียงแก้วเดียวอาจเปลี่ยนระดับยาในเลือดได้ในบางกรณี ในทางปฏิบัติ การกินเกรปฟรุตให้ปลอดภัยและได้ประโยชน์คือ เลือกกินเป็นผลสดทั้งชิ้นเมื่อเป็นไปได้ เพราะการคั้นจะทำให้ไฟเบอร์ลดลง และความเข้มข้นของน้ำตาลต่อปริมาณอาจสูงขึ้น หากคุณต้องการความสะดวก ให้ผสมเกรปฟรุตสดในสลัด หรือกินคู่กับโปรตีนและไขมันดี เพื่อช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลและลดผลกระทบต่อฟัน เนื่องจากความเป็นกรดสูงของผลไม้ตระกูลส้ม ควรหลีกเลี่ยงการบริโภคบ่อยครั้งติดกันโดยไม่ล้างปาก หรือดื่มน้ำตาม เพราะอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการสึกหรอนของผิวเคลือบฟันได้ สำหรับการเลือกซื้อให้มองที่น้ำหนักที่ให้ความรู้สึกแน่น และผิวไม่เหี่ยวนุ่มเกินไป เก็บผลที่ยังไม่สุกในอุณหภูมิห้องจนสุกแล้วค่อยนำไปแช่เย็น ไม่ควรเก็บเนื้อที่ปอกแล้วไว้นานเกินไปเพราะคุณภาพจะแย่ลงเร็วขึ้น
ข้อที่ ห้า แอปเปิลเป็นหนึ่งในผลไม้ที่ได้รับสมญานามว่าผลไม้แห่งสุขภาพมาตั้งแต่โบราณ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะแอปเปิลให้ทั้งไฟเบอร์ ชนิดละลายน้ำอย่างเพคติน กลุ่มโพลีฟีนอลและฟลาโวนอยด์อย่างควอเซทิน คาเทชิน และคลอโรจีนิก แอปเปิลมีทั้งส่วนที่ให้พลังงาน และส่วนที่เป็นสารชีวภาพที่ช่วยลดการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ และสนับสนุนการทำงานของระบบหัวใจและหลอดเลือด ในมุมของการย่อยอาหาร ไฟเบอร์จากแอปเปิลช่วยเพิ่มปริมาณอุจจาระ ชะลอการดูดซึมของน้ำตาล ลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือ แอล ดี แอล และเป็นอาหารสำหรับแบคทีเรียดีในลำไส้ ทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้มีความหลากหลาย และทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งมีผลเชื่อมโยงกับการลดความเสี่ยง โรคเมตาบอลิกต่างๆ เมื่อรวมกับพฤติกรรมอื่น ๆ ที่ดี แอปเปิลยังถือเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับการควบคุมน้ำหนัก เพราะไฟเบอร์ทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น และลดความอยากอาหารจุบจิบระหว่างวัน เชิงวิทยาศาสตร์ โพลีฟีนอลในเปลือก และเนื้อแอปเปิลมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยลดความเครียดจากออกซิเดชันบนเซลล์ ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่นำไปสู่การเกิดโรคเรื้อรังหลายชนิด เช่น โรคหัวใจ
โรคบางชนิดของมะเร็ง และความเสื่อมของระบบประสาท การศึกษาทางระบาดวิทยาพบความสัมพันธ์ว่า ผู้ที่บริโภคแอปเปิลเป็นประจำ มักมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ และโรคเมตาบอลิกต่ำกว่า แต่ต้องระลึกเสมอว่าเป็นความสัมพันธ์เชิงสังเกต และการกินแอปเปิลเพียงอย่างเดียวไม่ใช่คำตอบสุดท้าย การนำแอปเปิลมาเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่มีความหลากหลาย และสมดุลต่างหากที่จะให้ผลดีในระยะยาว การบริโภคแอปเปิลให้ได้ประโยชน์ที่สุด คือกินทั้งผลพร้อมเปลือกเมื่อเป็นไปได้ เพราะเปลือกเป็นแหล่งสำคัญของโพลีฟีนอลและไฟเบอร์ แต่ต้องล้างให้สะอาดเพื่อลดสารตกค้าง หากกังวลเรื่องสารตกค้าง สามารถปอกเปลือกได้ แต่มักจะเสียสารบางอย่างไปด้วย วิธีการกินที่เป็นที่นิยมและทำได้ง่าย รวมถึงกินสด เป็นของว่าง ขูดใส่สลัด ผสมในข้าวโอ๊ตหรือโยเกิร์ต อบเป็นแอปเปิลอบ หวานแบบไม่ใส่น้ำตาลเพิ่ม หรือทำเป็นสมูทตี้ในปริมาณพอเหมาะ การจับคู่แอปเปิลกับโปรตีนหรือไขมันดี เช่น เนยถั่ว ชีส หรือโยเกิร์ต จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล และทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นช้าลง จึงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่กังวลเรื่องระดับน้ำตาล อย่างไรก็ตาม ผลแอปเปิลแห้ง มีความเข้มข้นของน้ำตาลสูงกว่าผลสด ดังนั้นควรระวังปริมาณเมื่อบริโภคเป็นของว่าง หรือใช้ในเมนูต่างๆ ถ้าคุณเป็นผู้ป่วยเบาหวาน ควรนับเป็นส่วนหนึ่งของปริมาณคาร์โบไฮเดรต และปรึกษานักโภชนาการเพื่อปรับขนาดที่เหมาะสม การเลือกซื้อแอปเปิลควรสังเกตผลที่มีผิวเรียบ สีสม่ำเสมอ และไม่มีรอยช้ำหรือรอยบุ๋ม ผลที่หนักเมื่อถือมักบ่งชี้ว่าผลมีความสดและน้ำแน่น พันธุ์ต่างๆ ให้รสชาติและระดับน้ำตาลต่างกัน เช่น แกรนนี่สมิธจะมีรสเปรี้ยวและน้ำตาลต่ำกว่าฟูจิหรือกาล่าที่หวานกว่า ผู้ที่ต้องการลดปริมาณน้ำตาลอาจเลือกพันธุ์ที่เปรี้ยวกว่า การเก็บรักษาง่ายๆ สามารถเก็บในตู้เย็นเพื่อยืดอายุการใช้งาน และถ้าต้องการเก็บเป็นเวลานาน ให้เลือกผลที่ยังไม่สุกเต็มที่ แล้วนำไปแช่เย็นเมื่อสุก การเตรียมอาหารด้วยความร้อน เช่น การอบหรือทำซอสนั้น จะทำให้วิตามินบางชนิดลดลง แต่จะทำให้พืชไฟโตเคมีคอลบางชนิดเปลี่ยนรูป และอาจถูกดูดซึมได้ดีขึ้นในลักษณะอื่น ๆ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการบริโภค ข้อควรระวังเล็กๆ น้อยๆ ได้แก่ หากมีอาการแพ้ผลไม้บางชนิด ซึ่งแม้จะไม่บ่อยนัก อาจเกิดอาการคันหรือบวมในช่องปากได้ และการกินผลไม้บ่อยๆ แล้วไม่ดูแลสุขอนามัยช่องปาก อาจเพิ่มความเสี่ยงในการสึกหรอนของฟันได้บ้าง เพราะผลไม้มีกรด และน้ำตาลตามธรรมชาติ ควรดื่มน้ำตามหลังรับประทาน และรอแปรงฟันประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาที เพื่อไม่ให้ขัดขวางการฟื้นฟูเคลือบฟันตามธรรมชาติ โดยสรุป แอปเปิลเป็นผลไม้ที่เรียบง่าย และเข้ากับชีวิตประจำวันได้ดี ให้ทั้งไฟเบอร์ สารต้านอนุมูลอิสระ และสารพืชที่เป็นประโยชน์ต่อหัวใจ ลำไส้ และการควบคุมเมตาบอลิซึม ถ้าคุณต้องการทำให้เป็นนิสัย เริ่มต้นจากวันละผลขนาดกลาง หนึ่งผล เป็นเป้าหมายที่ทำได้จริง และยั่งยืน
ข้อที่ หก กีวี ซึ่งเป็นผลไม้เล็กๆ ที่มักถูกมองข้าม แต่แท้จริงแล้วเป็นแหล่งของวิตามินซีที่เข้มข้น ไฟเบอร์ และสารพืชหลายชนิด ที่ช่วยสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน การย่อยอาหาร สุขภาพหัวใจ และผิวพรรณ ในเชิงโภชนาการ กีวีให้วิตามินซีในปริมาณที่มากกว่าผลไม้ทั่วไปหลายชนิด ซึ่งวิตามินซีมีบทบาทสำคัญในการสร้างคอลลาเจน ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อ และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหาย ไฟเบอร์ในกีวีทั้งชนิดละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ เพิ่มปริมาตรของอุจจาระ และเป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีในลำไส้ทำให้ระบบทางเดินอาหารทำงานสม่ำเสมอ และช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาล เมื่อบริโภคเป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารที่สมดุล นอกจากนี้ กีวียังมีโพแทสเซียม ซึ่งช่วยควบคุมความดันโลหิต และสารต้านอนุมูลอิสระชนิดอื่น ๆ ที่ร่วมกันส่งเสริมสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดได้ในระยะยาว อีกจุดเด่นของกีวีคือ การมีเอนไซม์ชื่อแอคตินิดิน ซึ่งช่วยย่อยโปรตีนทำให้อาหารมื้อหนักที่มีเนื้อสัตว์ หรือโปรตีน ย่อยได้ง่ายขึ้น และอาจช่วยลดอาการแน่นท้อง หรือท้องอืดในบางคน การนำกีวีมารับประทานร่วมกับมื้ออาหารที่มีโปรตีน จึงเป็นไอเดียที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการช่วยลดภาระการย่อย หรือปรับปรุงการดูดซึมสารอาหารบางชนิด นอกจากนั้น มีงานวิจัยบางชิ้นที่ชี้ว่า การบริโภคกีวีเป็นประจำ อาจสัมพันธ์กับการปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ และการลดสัญญาณการอักเสบเล็กน้อย แต่ข้อมูลเหล่านี้ยังต้องการการศึกษาที่ลึกขึ้น จึงควรมองว่าเป็นผลประโยชน์เชิงแนวโน้ม มากกว่าคำสัญญาที่แน่นอน การกินกีวีในชีวิตประจำวันทำได้สะดวกและหลากหลาย คุณสามารถปอก แล้วกินสดๆ เป็นของว่าง เพิ่มชิ้นกีวีในสลัดผลไม้ หรือผสมลงไปในสมูทตี้กับโยเกิร์ตและผักใบเขียว ใส่เป็นท็อปปิ้งบนข้าวโอ๊ตหรือโยเกิร์ตก็ให้รสเปรี้ยวหวานกำลังดี อีกวิธีคือ หั่นแว่นใส่บนขนมปังโฮลวีตคู่กับเนยถั่วเพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ สำหรับการเลือกซื้อให้มองผลที่มีผิวเรียบ และให้ความรู้สึกแน่น แต่เมื่อกดเบาๆ แล้วมีความยุบเล็กน้อย แสดงว่าสุกกำลังดี ส่วนถ้าต้องการให้สุกเร็ว ให้วางรวมกับผลไม้ที่ปล่อยก๊าซเอทิลีน เช่นกล้วย ไว้ในถุงกระดาษ เมื่อสุกแล้วสามารถแช่เย็นเพื่อยืดอายุได้หลายวัน ถ้าซื้อแบบมากและต้องการเก็บนาน สามารถปอก แช่แข็งเป็นชิ้นๆ แล้วนำออกมาทำสมูทตี้ได้สะดวก ข้อควรระวังที่สำคัญคือ กีวีอาจก่อให้เกิดอาการแพ้ในบางคน โดยเฉพาะผู้ที่มีประวัติแพ้ผลไม้บางชนิด หรือมีอาการแพ้ยางพารา อาจมีการข้ามปฏิกิริยาได้ทำให้เกิดอาการคันในช่องปาก บวม หรือลมพิษในบางราย ถ้ามีอาการผิดปกติหลังรับประทาน ควรหยุดและปรึกษาแพทย์ นอกจากนี้ เอนไซม์แอคตินิดิน อาจทำให้เนื้อสัมผัสของบางอาหารเปลี่ยนไปเมื่อผสมทิ้งไว้นานขึ้น เช่นทำให้นมข้น หรือเนื้อบางชนิดนุ่ม ลงเร็วกว่าปกติ สำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือด หรือรับยารักษาบางอย่าง ควรปรึกษาแพทย์ก่อนปรับเปลี่ยนอาหารอย่างมีนัยสำคัญ แม้ว่ากีวีจะให้ประโยชน์ทางโภชนาการมากมาย แต่การกินเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่หลากหลาย และสมดุลจะได้ผลดีที่สุด ไม่ควรมองผลไม้ชนิดใดชนิดหนึ่ง เป็นคำตอบเดียวในการป้องกัน หรือรักษาโรค โดยสรุป กีวีเป็นผลไม้ข้อที่ หก ที่คุณค่าแก่การเพิ่มเข้ามาในเมนูประจำวัน เพราะให้วิตามินซี ไฟเบอร์ เอนไซม์ย่อยโปรตีน และสารต้านอนุมูลอิสระ ที่สนับสนุนภูมิคุ้มกัน ระบบย่อยอาหาร และการทำงานของหัวใจในภาพรวม การเริ่มต้นง่ายๆ เช่น ครึ่งผลถึงหนึ่งผลต่อวัน เป็นก้าวเล็กๆ ที่ทำได้จริงและยั่งยืน หากคุณอยากให้ผมช่วยทำเมนูตัวอย่าง เจ็ด วัน ที่ใช้ผลไม้ทั้ง หก ชนิดนี้ประกอบอาหาร ผมจัดให้ได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมคลิป ห้า ผลไม้ลับต้านโรคที่หมอแนะนำให้กินทุกวัน ฉบับเต็ม วันนี้เราได้รู้จักทั้งทับทิม อะโวคาโด บลูเบอร์รี่ เกรปฟรุต แอปเปิล และกีวี รวมถึงวิธีเลือกเก็บรักษาและข้อควรระวังเล็กๆ น้อยๆ หวังว่าคุณจะได้ไอเดียง่ายๆ ในการเพิ่มผลไม้เหล่านี้เข้าไปในมื้อประจำวันของคุณ หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แสดงความคิดเห็นด้านล่างบอกผมได้เลยว่า ผลไม้ข้อไหนคุณอยากเพิ่มในเมนูของตัวเอง หรือมีคำถามเกี่ยวกับโภชนาการ อยากให้ผมทำคลิปต่อ แล้วเจอกันในคลิปหน้า